เกมมนุษย์หมาป่าเป็นเกมที่มีต้นกำเนิดจากฝรั่งเศสและโด่งดังไปทั่วโลกในด้านตรรกะและเหตุผลที่สูงมาก วันนี้ผมจะแสดงให้คุณเห็นตัวละครแบบพื้นฐาน และจำลองเกมการเล่นเกมตามลำดับในเวลาเพียง 3 นาที โดยพื้นฐานเกมจะบ่งบอกเป็น2ฝ่าย ฝ่ายมนุษย์หมาป่าและฝ่ายชาวบ้าน ผู้เล่นสามารถเล่นได้ตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป อาจเป็น 7 9 12 15 หรือมากกว่านั้นก็ได้ เกมจะสนุกและท้าทายมากขึ้นเมื่อมีผู้เล่นมากขึ้น หลังจากได้รับกัดแล้วผู้เล่นจะทราบหน้าที่ของตนเอง และจะต้องไม่แจ้งให้ผู้เล่นคนอื่นทราบ ชาวบ้านฝ่ายที่ใหญ่ที่สุด ฝ่ายชาวบ้านประกอบด้วยตัวละคร เช่น ชาวบ้าน เทพพยากรณ์ ผู้คุ้มกัน แม่มด มือปืน กามเทพ ชาวบ้านฝ่ายที่ใหญ่ที่สุด ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลย นอกจากการนิรนัยในการหาหมาป่า เทพพยากรณ์สามารถตรวจสอบว่าผู้เล่นคนนั้นเป็นมนุษย์หมาป่าหรือไม่ ให้ทำการชี้ไปที่ผู้เล่นคนนั้น หากผู้เล่นคนนั้นเป็นมนุษย์หมาป่า ผู้จัดการเกมจะพยักหน้า แต่หากไม่ใช่ผู้จัดการเกมจะส่ายหน้า ผู้คุ้มกันปกป้องทุกคนจากการถูกมนุษย์หมาป่ากัด ไม่สามารถปกป้องคนคนเดียวกันได้2คืนติดต่อกัน และผู้ที่ได้รับการคุ้มครองจะยังคงตาย หากถูกแม่มดวางยาพิษ มือปืนเลือกผู้เล่น1คนให้ตายตามมือปืนที่ตาย หรือสามารถเลือกไม่เลือกใคร แม่มดมียาช่วยชีวิตและยาพิษในตอนกลางคืนเมื่อตื่นขึ้นมาและรู้ว่าผู้เล่นคนใดคนหนึ่งถูกมนุษย์หมาป่ากัด แม่มดมีสิทธิ์ที่จะใช้ยาเพื่อช่วยชีวิตผู้เล่นคนนั้น หรือใช้ยาพิษเพื่อฆ่าผู้เล่นคนอื่น ยาทั้งสองชนิดสามารถใช้ได้ในคืนเดียวกัน แม่มดยังคงรู้ว่าใครถูกมนุษย์หมาป่ากัด แม้จะใช้ยาหมดแล้วก็ตาม กามเทพจับคู่ในคืนแรก ผู้เล่นสามารถจับคู่กับผู้เล่นคนอื่นได้ ผู้เล่นสองคนที่จับคู่กันจะรู้จักใบหน้าและบทบาทของกันและกัน หากคนหนึ่งอยู่ในฝ่ายชาวบ้าน และอีกหนึ่งคนอยู่ในฝ่ายมนุษย์หมาป่า ทั้งสองคนจะกลายเป็นฝ่ายที่สาม ผู้เล่นสองคนไม่สามารถลงคะแนนเสียงให้แขวนคอซึ่งกันและกันได้ หากผู้เล่นคนหนึ่งตาย อีกคนหนึ่งจะตายด้วย ฝ่ายมนุษย์หมาป่าผสมผสานและซ่อนตัวตนของพวกเขา และมีสิทธิ์ที่จะฆ่าผู้เล่นหนึ่งคนทุกคืน หากผู้เล่นนั้นไม่ได้รับการปกป้อง เกมจะเริ่มต้นด้วยรอบกลางคืน ผู้เล่นทุกคนจะหลับตา และตัวละครจะแสดงความสามารถของตนเองตามลำดับ ผู้เล่นกามเทพจะพลิกไพ่เลือกผู้เล่นอีกสองคนเพื่อจับคู่ ชาวบ้านและมนุษย์หมาป่าหนึ่งคู่ร่วมตัวกันเป็นฝ่ายที่สาม ผู้คุ้มกันเป็นคนถัดไปที่ถูกเรียก เขาเลือกที่จะปกป้องตัวเอง มนุษย์หมาป่าจะต้องเลือกคนที่จะฆ่าหนึ่งคน เทพพยากรณ์จะเลือกบุคคลที่จะเปิดเผยบทบาทของเขา แม่มดได้รับการบอกจากผู้ดำเนินเกมว่าคนที่ถูกฆ่าแล้วสามารถเลือกที่จะปกป้องหรือกำจัด แม่มดเลือกที่จะปกป้อง มือปืนเลือกคนตายด้วยหนึ่งคน รอบวัน ชาวบ้านสนทนาเรื่องแขวนคอ มาลองเล่น Werewolf Online เกมมนุษย์หมาป่าสุดคลาสสิกกันเถอะ รองรับผู้เล่นสูงสุด 15 คน พร้อมบทบาทมากมาย ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้บน App Store และ Google Play